เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ กับทำเลดีๆนะครับผม เป็นบ้านพร้อมที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ แปลงนี้นะครับผม บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ บนที่ดิน 1 ไร่กับอีก 59 ตารางวาครับผม เป็นบ้านสวนนะครับ ลักษณะเป็นบ้านสวนครับผม ที่ดินกว้าง 40 เมตรนะครับ ยาว 40 เมตรนะครับผม พื้นที่สวยๆเลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แยกจากเนินหินไปทางบ้านหนองเข่า 6.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่อำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผม ตัวที่ดินปลูกกล้วยมะนาวชมพู่มะพร้าวมะกรูดขนุนไว้นะครับ ตัวที่ดินแล้วก็มีน้ำไฟพร้อมๆเลยนะครับผม พร้อมอยู่เลยนะครับ ราคา 1.65 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับผม บ้านพร้อมอยู่ทำเลดีติดถนนลาดยางนะครับ ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับผม ไม่แรงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ตัวบ้านก็อยู่ในชุมชนนะครับผม มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้างครับ การเดินทางก็สะดวกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ